สวัสดีครับ เอ๊ะนักเรียนรู้จักคุณครูหรือยังนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ คุณครูขอแนะนำตัวเองก่อนเลย คุณครูชื่อ นาย Pakorn Matakarn ชื่อเล่นชื่อครูข้าวตั้ง สอนวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เอ๊ะนักเรียนรู้ไหมว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไร เราไปดูกันเลยครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ดูแลและจัดเก็บของใช้ เป้าหมายการเรียนรู้ของเรานะครับ มีอยู่ 4 ขั้นตอนด้วยกัน 1. บอกวิธีการจัดเก็บและดูแลรักษาของใช้ส่วนตัว เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย กระเป๋า โต๊ะ และเอกสารส่วนตัว ข้อที่ 2 จัดเก็บของใช้ส่วนตัวอย่างเป็นขั้นตอนด้วยความขยัน อดทน และรับผิดชอบ 3. มีมารยาทในการจัดเก็บสิ่งของต่างๆ และข้อสุดท้ายคือข้อที่ 4 จัดเก็บของใช้ส่วนตัว เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย กระเป๋า โต๊ะ และเอกสารส่วนตัวได้อย่างประหยัดและคุ้มค่านั่นเอง เราไปดูเนื้อหาข้างในกันดีกว่า นักเรียนลองสังเกตภาพนี้ดีๆนะครับว่าทำไมถึงเด็กชายคนนี้เท้าถึงบวม ครูให้เวลาคิด ติ๊ก ตัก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  อ่ะรู้กันหรือยังว่าทำไมถึงเท้าบวม เพราะว่าอะไร เพราะว่า เด็กผู้ชายคนนี้ ไปเตะของที่ เก็บไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเอง ถูกไหม แล้วนักเรียนจะจัดเก็บสิ่งของในภาพให้เป็นระเบียบอย่างไร ก่อนอื่นนะครับ ครูจะมาพูดเกี่ยวกับของใช้ส่วนตัวก่อนเนาะ นั่นก็คือ สิ่งของเครื่องใช้ส่วนบุคคลที่ ไม่ใช้ร่วมกับคนอื่นนั่นเอง และเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้เป็นประจำ ต่อไปก็จะเป็นหมวดหมู่เนาะ หมวดหมู่ของใช้ส่วนตัวนั่นเอง ก็คืออุปกรณ์การเรียน มีอะไรบ้าง หนังสือ อะไรเนี่ย กระเป๋า ต่อไปก็จะเป็น ดินสอนะครับ ต่อไปเป็นหมวดหมู่ของเล่น ก็จะมีอะไร ของเล่นทั่วไปก็รถบังคับ ตุ๊กตา ลูกบอล ต่อไปหมวดหมู่ที่ 3 เนาะ เครื่องแต่งกายนั่นเองก็จะมีเสื้อ ถุงเท้า รองเท้า ต่อไปก็จะเป็นวิธีการดูแลของใช้ส่วนตัวก็คือของใช้และของเล่นนั่นเอง จะมีอยู่ 3 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนที่ 1ลองดูซิในภาพว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ใช้และเล่นอย่างทนุถนอมเพื่อไม่ให้ของใช้และของเล่นชำรุดก่อนเวลาอันควร ขั้นตอนที่ 2 จัดเก็บให้เป็นระเบียบ เก็บดินสอใส่กล่องดินสอ เก็บของเล่นไว้ในกล่องใส่ของเล่น ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 3 นั่นเอง ก็จะทำความสะอาดตามความเหมาะสมเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคและฝุ่นละอองนั่นเองครับ มีใครทำตาม 3 วิธีนี้ไหม ถ้าใครทำตามนะครับ ก็จะเยี่ยมมากๆเลย บ้านก็จะดูสะอาดตาไม่รกไม่อะไรทั้งสิ้น คุณแม่ก็จะชื่นชมด้วยเนาะว่าเราเป็นคนระเบียบ เราเป็นคนมีระเบียบเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นวิธีการดูแลเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนั่นเอง จะมีอยู่ 3 ขั้นตอนเหมือนกัน 1ดูแลขณะสวมใส่และหลังสวมใส่โดยระมัดระวังไม่ให้เสื้อผ้าเปื้อนเองนะครับ แล้วก็หากเสื้อผ้าเปื้อนควรรีบทำความสะอาดทันที ใครกินไอติมเนี่ยเลอะเสื้อเลอะอะไรใช่ไหม แล้วก็รีบวิ่งไปทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลย ให้มันไม่มีคราบเนาะ แล้วก็ขั้นตอนที่ 2 นะครับ ควรซักเสื้อผ้าให้สะอาดโดยแยกผ้าสีและผ้าขาวก่อนซัก ซักเสื้อผ้าด้วยผงซักฟอกและล้างจนสะอาดแล้วนำไปตากให้แห้ง ครูอยากทราบว่าทำไมเราต้องแยกผ้าสีและผ้าขาวออกจากกัน นักเรียนรู้ไหม เพราะว่าผ้าสีเนี่ยเราจะมารวมกับผ้าขาวไม่ได้ เพราะว่าผ้าสีเวลาซักสีมันจะตกใส่ผ้าสีขาวเนาะ เราควรแยกออกจากกันนะครับ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่ 3 นั่นเอง ก็คือจัดเก็บให้เป็นระเบียบเมื่อผ้าที่ซักและตากแห้งแล้ว ให้เก็บมาพับหรือรีดให้เรียบร้อยนั่นเอง ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไร อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูก่อนว่าคือคลิปวิดีโออะไร แล้วท้ายคลิปครูจะมาสรุปให้ฟังว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ โอเค พร้อมกันยัง เราไปดูกันเลย คลิปวิดีโอก็ จบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปวิดีโอเนี้ย นักเรียนคิดว่า เกี่ยวกับอะไร การอะไร การดูแลเสื้อผ้านั่นเองเนาะ ครับ ต่อไปก็จะเป็น ใบงาน ใบงานในเรื่องนี้จะมีอยู่ 2 ใบงานนั่นเอง ก็จะมีใบงานที่ 1.1 เรื่อง การดูแลของใช้ส่วนตัวนะครับ ครูจะมาบอกคำชี้แจงก่อน ให้นักเรียนดูแลของใช้ส่วนตัวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วบันทึกผลลงในตารางนะครับ ก็จะมีอยู่ 5 หัวข้อนะครับ หัวข้อที่ 1 ก็จะเป็นขั้นตอนการทำงาน 2 ผลการทำงาน 3 ประโยชน์ของการทำงาน 4 ถ้าไม่ทำงาน นี้จะ เกิดผลอะไร เกิดผลอย่างไร 5 คุณธรรมต่างๆที่ทำให้งานบรรลุตามเป้าหมายนั่นเองไม่ยากใช่ไหมครับ ต่อไปจะเป็นใบงานที่ 1.2 เรื่องการดูแลเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายขณะสวมใส่คำชี้แจงนะครับ ให้นักเรียนเขียนผังมโนทัศน์แสดงการดูแลเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายขณะสวมใส่พร้อมทั้งตกแต่งและระบายสีให้สวยงามนั่นเอง ไม่ยากไม่ยากนะครับ ถ้าใครสงสัย ไปคอมเมนต์ใต้คลิปว่าสงสัยตรงไหน เดี๋ยวครูจะไป ตอบคอมเมนต์เอง โอเคนะครับ ในเรื่องนี้ก็ มีอยู่เท่านี้นะครับ ก่อนอื่นครูจะ มาสรุปให้นักเรียนฟังก่อนว่าการสวมใส่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายที่สะอาดเนี่ย มีประโยชน์อย่างไรนะครับ นักเรียนคิดว่า มีประโยชน์อย่างไร <coughs> ช่วยให้อะไร ผู้สวมใส่มีบุคลิกภาพที่ดี โอเค ถูกต้อง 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 แล้วก็อีกคำถามหนึ่ง การที่เรา จัดเก็บ ของเครื่องใช้เนี่ยให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ย จะเกิดผลอะไรตามมา นักเรียนคิดว่าอะไร นักเรียนคิดว่าอะไร บ้านสะอาดเรียบร้อยไม่มีโรคไม่มีฝุ่นไม่มีละอองในบ้านใช่ไหมครับ นักเรียนควร นำ เรื่องที่ครูสอนเนี่ยในวันนี้ นำไปใช้ กับ ที่บ้านก็ได้ที่โรงเรียนก็ดีนะครับ สำหรับวันนี้ ครูก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันชั่วโมงต่อไปครับ